ผมอีกหนึ่งคลิปครับ ผมก็มาใช้กบยางตัวจิ๋วเหมือนเดิมครับ จะตีหมายด้านหน้านี้ครับ เดี๋ยวลองไปชมครับว่ามันจะกินหรือไม่กินครับ เช้าๆครับ ลองดูครับ
I fucking quit. Kissed my family, left my friends, live my life before it ends. I got away. I got up, I got out, I got away. I got up, I got out. Rock and roll, L S D. Don't forget fucking in the streets, just like John Sinclair said.
โดนครับ ไม้แรกเฮ้ยร่วง <laughs> ร่วงน้ำไปแล้วครับปล่อยมัน โอ้โห กินไม่แน่นครับปล่อยมันครับร่วงน้ำไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ถือว่ากินครับไม้แรกครับ วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ครับก็มีกัดอยู่ตวงครับ ผมก็พอกัดแล้วผมไปยกครับมันก็กัดไม่แน่นครับติดหมิ่นครับก็เลยร่วงน้ำไปครับก็มีกัดอยู่ทีเดียวเองครับวันนี้ครับ ก็ถือว่ายังมีกัดครับ แต่เกือบได้ครับแต่ไม่ได้ครับ โอเคครับฝากไว้เลยครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ